สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ สี่ กับ เจ็ด นะครับผม ถ้าสายวิ่งสายรูดนะครับผมสำหรับ สี่ ก็จะได้ สี่สาม นะครับผม สี่ศูนย์ นะครับผม สี่สาม ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ สี่ศูนย์ ในรอบปกตินะครับผม สำหรับ เจ็ด นะครับผมก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ นะครับผม ถ้าสายวิ่งสายรูดนะครับผม แอดมินก็เจาะไม่เข้าเองนะครับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ถ้ารูดนะครับผมได้เฮแน่นอนนะครับผม ก็ไปต่อนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม วันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ สอง กับ หนึ่ง นะครับผม สำหรับ สอง แอดมินก็เจาะให้ที่ สองศูนย์ สองสี่ สองหก และก็ สองแปด นะครับผม สำหรับ หนึ่ง นะครับผม แอดมินก็เจาะให้ที่ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และก็ หนึ่งสอง เป็นชุดคู่รูดนะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมให้กับ เอฟ ซี พี่น้องเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้ก็สามารถเลือกคู่ได้นะครับผม สำหรับ หนึ่ง กับ สอง นะครับผม สายวิ่งสายรูดจะปลอดภัยนะครับผม สำหรับชุด สาม ตัวนะครับผม แอดมินก็ให้ที่ เก้าหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งสอง หกสองสี่ และก็ หนึ่งสองแปด นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินก็ให้ที่ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็เจ็ดเจ็ดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผมไลน์กลุ่มนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า นะครับผมก็เข้าฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ